สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป เกี่ยวกับ การถวาย น้ำมันพืชค่ะ ถ้าหากผู้ใดหรือคนใด ชีวิต กำลังหมองหม่น กำลังมืดมัว คิดหาทางออกไม่ได้ ติดขัดหลายๆเรื่อง นอกจากข้าวสารอาหารแห้งที่เรานำถวายวัดแล้ว ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ คือน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนี้มีประโยชน์ไม่น้อย นอกจาก จะใช้ผัดทำอาหาร เพื่อเลี้ยงโรงทาน และนำแจกจ่ายชาวบ้านแล้ว ยัง สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือ น้ำมันพืชนั้น สามารถใช้เติมตะเกียงให้ชีวิตเรามีความสว่างไสวรุ่งโรจน์ค่ะ ถ้าหากใครคิดว่าชีวิตกำลังย่ำแย่กำลังติดขัดตกต่ำ ไม่พบทางสว่างไสว หาทางออกไม่เจอ มีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ท่านลองซื้อน้ำมันพืช ไปถวายวัด หรือ ซื้อน้ำมันพืช ไปเติมตะเกียงตามวัดต่างๆนะคะ มีน้ำมันพืช น้ำมันก๊าซ น้ำมันมะพร้าว มีน้ำมันหลายอย่าง หลายชนิด น้ำมันแบบนี้ หาซื้อตามร้านขายของชำได้ทั่วไปค่ะ บางคน อาจจะใช้น้ำมันเติมตะเกียงโดยเฉพาะเลยก็หาซื้อตามร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆได้นะคะ ให้ลองทำดูนะคะการถวายน้ำมันจะได้อานิสงส์อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ท่านอาจจะพบกับช่องทางหรือแสงสว่างในชีวิตมีความรุ่งโรจน์ในชีวิตด้วยการซื้อน้ำมันถวายวัด เพราะน้ำมันนั้นมีประโยชน์หลายอย่าง ต่างๆสามารถทำกับข้าวได้แล้วยังสามารถไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อจุดได้อีกนะคะ คิตตี้จัง Channel เลยนำเคล็ดลับดีๆนี้มาบอกเพื่อนๆให้ได้รับฟังรับชมกันค่ะ ถ้าจะให้ดี ควรนำไปถวายในวันเกิดตัวเองนะคะ เกิดวันไหน ให้นำไปถวายวันนั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ